เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จริงๆก็ตัวนี้แหละครับที่เป็น prototype เสื้อ Hero ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวที่ผม โพสต์ ลงไปนะครับ อันนี้นะครับ ก็นะฮะจะเป็น คล้ายๆกับทรง muscle cut นะครับ เป็น tank top อย่างนี้นะครับ มี hood แล้วก็มี นี่นะครับเดี๋ยวยืนให้ดู แต่ทีนี้ ผ้าเนี่ยเนื้อดีมากนะครับ ก็ผมให้โรงงานตัดเย็บ stitch แบบ อย่างดีเลยนะครับ อย่างแบบ ซ่อน พวกลาย stitch ทั้งหมด เลยนะครับ เป็น cut ที่ผมออกแบบขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตั้งใจทำอย่างดีนะครับ มีลาย cut ตรงนี้ ขึ้นหน่อยให้เป็นทรงนะครับ แต่ทีนี้ยังอาจจะยังไม่ค่อย พอใจนะครับว่าอยากจะทำให้มันยาวกว่านี้นิดนึงอันนี้มันดูสั้นไปหน่อยแล้วเข้า อยากจะให้ข้างหลังยาวกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ผมสังเกตว่าทุกคนจะหลายๆคนนะชอบใส่ เลกกิ้งใช่ไหมอันนี้ผมก็ใส่ เลกกิ้งนะครับ แล้วมันไม่มีที่ใส่ มือถือนะครับ ผมก็จะทำกระเป๋า นะครับ บนเสื้อนะครับทำให้เราแบบสามารถใส่เลกกิ้งได้ แล้วก็ เอามือถือเอาของใส่ ได้นะครับทำให้เราไม่ต้อง แบกมือถือหาที่เหน็บนะฮะเหน็บยกทรงเหน็บอะไร ว่าไปนะครับ แต่ว่าตัวแรกที่ทำออกมาจะเป็นสีดำนะฮะ อันนี้ก็เป็น ต้นแบบให้ทุกคน ดูก่อนนะครับ ผมตั้งใจทำออกมาอย่างดีนะฮะ ไหนก็พูดละพูดเรื่องปรัชญาแฟชั่นนิดนึงนะครับ คือ แฟชั่นมันไม่ใช่แค่ใส่แล้วนะฮะ แค่มีเสื้อใส่กางเกง ใส่นะเว้ย มัน ถ้าวันไหนมึงได้ทำนะ ทุกคนได้ทำนะครับ มีโอกาสออกแบบเสื้อเองนะครับ รู้จักโรงงานจากดีไซเนอร์อย่างเงี้ยจะนั่งพิถีพิถันนะครับ รายละเอียด stitch พวกนี้นะครับ รอยเย็บนะฮะ คนที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยเขาใส่ใจกับงานมากนะครับ เวลาออกแบบคิดอะไรเนี่ย เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันมี connection ระหว่างตัวผู้ใส่ นะครับ กับ ของที่ใส่นะครับ เราจะเห็น ดีไซเนอร์บางท่านออกแบบรองเท้าแพงๆขึ้นมานะครับ ที่เราเห็นนะรองเท้ากีฬาอะไรก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมจะชอบรองเท้าของพวกดีไซเนอร์นะครับ ที่เป็นดีไซเนอร์จริงๆ อย่างเช่น กุชชี่นะครับ Alexander McQueen Buscemi Christian Louboutin นะครับ พวกนี้เนี่ย เราในฐานะเราเป็นดีไซเนอร์ด้วยเนี่ย เรา เราเข้าใจ process เขา ในการคิดนะฮะว่าเสื้อผ้าแต่ละอย่างเขาเนี่ยรองเท้าแต่ละแบบเนี่ยเขา มีไอเดียการคิดเบื้องหลังยังไงนะครับขั้นตอนความพิถีพิถันเนี่ย แก้แล้วแก้อีกนะครับตัวเนี้ยเพื่อจะให้มันออกมา perfect แต่หลายคนจะไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ว่าเอ้าทำไมหลุยส์วิตตองมึงแพงจังวะเฮ้ยทำไมแม็กควีนมึง ออกแบบมาแพงๆนะครับ ก็คือมันมีค่าออกแบบตัวนั้นครับแรงคิดตรงนั้นนะครับเพราะว่า connection ระหว่างเสื้อผ้ากับตัวผู้ใส่เนี่ย ต้องทำให้เรารู้สึกดีนะครับ อย่างเช่นเรา ใส่เสื้อเต๋อๆไปยิมอะไรเงี้ยนะมัน ปิดกงปิดกล้ามใช่ไหมมันก็ไม่เห็นเวลาเราเล่นเราก็รู้สึกเอ๊ะเชี่ยแม่งรู้สึกปั๊มแต่ทำไมมองไม่เห็นก็ กับอีกอย่างคนใส่เสื้อกล้ามอะไรเงี้ยนะครับไปเล่นเฮ้ย รู้สึกปั๊มมีแรงขึ้นเว้ยเพราะว่ามองกระจกแล้วมันรู้สึกดูดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ เป็นส่วน boost confidence ให้กับผู้ใส่นะครับเรารู้สึกดีเรารู้สึก feel good กับสินค้ากับเสื้อผ้ากับแบรนด์ที่เราใส่นะครับต้อง จริงๆต้องยก ความดีความชอบให้ดีไซเนอร์ของแต่ละท่านด้วยนะครับผมก็ สนับสนุนนะครับถ้าเรามี เงินเราก็สนับสนุนนะแบบว่า ดีไซเนอร์ท่านอื่นนะครับว่าเขาพิถีพิถันกับงานแค่ไหนนะครับก็ บางคนจะบอกโอ้แค่ใส่แตะแค่ใส่มันก็ใส่ได้เหมือนกันทีมันไม่ใช่นะครับมันมีมากกว่านั้นนะครับมันทำให้เรารู้สึก ดีกับตัวเองนะครับมากกว่าใส่ อะไรก็ได้นะครับวันนี้ใส่ไปเหอะอะไรเงี้ย มันรู้สึกเหมือนจะเคยอ่านนะครับเป็น connection เป็น อันนี้เป็น psychology นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับเรื่องของเสื้อผ้ากับผู้สวมใส่นะมันมีผลซึ่งกันและกันนะครับอย่างเราจะมีเสื้อผ้าตัวเก่งนะครับตัวนี้ตัวเก่งของเราเนี่ยใส่แล้วรู้สึกโอ้โหเดินไป proud มากนะ feel good มากเลยกูแม่ง I'm the king เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันทำให้วันทั้งวันของเราเนี่ย positive ไปด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่ใส่ไป งั้นๆนะครับก็ ลองนึกๆกันดูนะครับมันก็แค่เป็นมุมมองของแบบเราดีไซน์ เสื้อผ้าอะไรนะครับเราก็ ลองมองในมุมอีกมุมหนึ่งว่าทำไมเขาตั้งราคาสูงอะไรนะครับแล้วก็จำไว้นะครับเขาไม่ได้บังคับให้ใครซื้อนะฮะแล้วเขาก็ทำ เพราะว่าเขา เห็นผลงานของเขาเนี่ยอยากให้มันออกมันมา perfect นะครับมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะสื่อสาร express ความคิดของเขาใส่ลงไปในเสื้อผ้านะครับของผมก็ เดี๋ยวรอกันอีกอึดใจเดียวนะครับเดี๋ยวเสื้อ Hero ตัวใหม่กำลังมาแน่นอนแล้วก็ ไม่ได้วางขายในเพจ Hero อย่างเดียวนะครับเราจะวางขายกัน ในช็อป Musician Depot ด้วยนะครับทั่วประเทศก็เดี๋ยว ตามกันดูโปรเจกต์ใหญ่แน่นอนครับเดี๋ยวผมขอออกแบบแป๊บเดียวขอเวลาออกแบบนิดเดียวนะครับ ขอบคุณครับ